ทำปัจจุบันให้เต็มที่ทุกวันทุกวันแบบนี้ คุณอาจจะมีภาษาใหม่ของตัวเอง ที่คิดขึ้นมาได้ใหม่ว่าอ๋อ ดีแล้ว ที่ปล่อยอดีต จะได้สามารถขีดอนาคตหรือว่าขีดปัจจุบัน ดีแล้วที่ยอมปล่อยอดีต จะได้สามารถขีดปัจจุบัน เพื่อสร้างฝันไปสู่อนาคตอย่างภาคภูมิใจได้
กำลังใจอ่ะได้จากคนทั่วไปเยอะแยะมีแค่วูบเดียวพลุดังแป๊บเดียว มืดหายจ้อยตอนนี้อยู่กับตัวเองก็ไม่มีกำลังใจละ เหนื่อยล้าทำไงดีอ่ะ
ก็ต้องมีกำลังใจภายในตัวเอง เพราะอะไร เพราะกำลังใจจากคนเป็นร้อยเป็นพัน มันก็ไม่สำคัญเท่าเรามีกำลังใจตัวเองไง เราต้องฝึกที่จะตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดอยู่แค่ปัจจุบัน ถึงมันจะยากแต่เราก็ต้องฝึก เพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าเรา มัวแต่เจ็บปวดผิดหวังเสียใจในอดีตแล้ว มันก็ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันสักที พลังใจในปัจจุบันมันก็ไม่มี เคยมีใครสักคนที่ ย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้ไหม
ในหนัง
ในหนัง แต่ในชีวิตจริงมีคนทำได้หรือยัง
ยังเลยไม่น่าจะมีนะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราหมดแต่พร่ำเพ้อละเมอหาอดีตหรือพร่ำเพ้อละเมอหาอนาคต อนาคตเป็นยังไง
อนาคตก็ต้องอยากให้ดีอยากให้มั่งมีสีสุข
ถ้าไม่ทำปัจจุบันล่ะ
มันจะไปมีได้ไงแล้ว
มันก็ต้องจริงจังตั้งใจกับปัจจุบันให้เต็มที่
ใช่ใช่
ต้องทุ่มเข้าไปให้สุดใส่ให้เต็มกำลัง เช่นเดิมที่อยากเป็นครู ทำไงใส่เต็มกำลัง
อ่านหนังสือสอบครู
แล้วมันส่งผลต่ออนาคตอย่างทุกวันนี้เป็นยังไง
ก็ดีค่ะ
ได้เป็นครูแล้ว
ได้เป็นครูแล้ว
เป็นครูแล้วยังไม่พออยากเป็นรองผู้อำนวยการ
อ๋อก็ทำเต็มที่อีกเหมือนกัน
แล้วเป็นไง
ก็ได้ค่ะ
นั่นแหละ คือถ้าเราทำแบบนี้ทำปัจจุบันให้เต็มที่ทุกวันทุกวันแบบนี้ คุณอาจจะมีภาษาใหม่ของตัวเอง ที่คิดขึ้นมาได้ใหม่ว่าอ๋อ ดีแล้ว ที่ปล่อยอดีต จะได้สามารถขีดอนาคตหรือว่าขีดปัจจุบัน ดีแล้วที่ยอมปล่อยอดีต จะได้สามารถขีดปัจจุบัน เพื่อสร้างฝันไปสู่อนาคตอย่างภาคภูมิใจได้ เนี่ย มึงทำยังไม่พอเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังด้วย ที่อยากทำซีรีส์เนี่ยขึ้นมาเรียกว่าซีรี่ย์นี้มีพลัง ให้กับคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจ แล้วก็ รอแต่ให้คนอื่นมาชี้ทางสว่าง ให้คนอื่นมานั่งข้างๆ มาชี้ทางออกบอกทางสว่าง แต่เรามีกำลังใจให้ตัวเองก่อนเลยไหม สร้างมันขึ้นมาด้วยการตัดอดีตปิดอนาคตกำหนดอยู่แค่ปัจจุบัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่อยากมีอนาคตที่ดี ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กับช่องกฤษศิลป์อินดี้ ในซีรี่ย์นี้มีพลัง ซีรี่ย์นี้มีพลัง EP นี้เป็น EP แรก เดี๋ยวจะมี EP ที่ 2 EP ที่ 3 EP ที่ 4 หรือ EP ต่อๆไปที่คิดได้ตามมา เนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
สั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ
สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งคุณจะได้เป็นคนแรกที่ได้ดูคลิปนี้ก่อนใคร แล้วพบกันใน EP ที่ 2 ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ